การที่จะนำเสนอเรื่องราวและสาระอันน่าอัศจรรย์ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยทราบมาก่อน ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันพุธหลังรายการแจ๋วครับ
สนับสนุนโดย
เครื่องยนต์ ควายทอง นิสสัน อัลเมร่า บริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงแตกประเด็นนะครับเราพบกันวันนี้เป็นวันมาฆบูชาครับซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 นะครับเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา ซึ่งก็หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือน 3 นะครับซึ่งเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญครับนั่นก็คือการชุมนุมกันนะครับของพระสงฆ์ที่เรียกว่าจตุรงคสันนิบาตครั้งใหญ่ครับรวมไปถึงเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรกด้วยนะครับสำหรับหลักการปฏิบัติในวันมาฆบูชาอย่างที่หลายท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับช่วงเช้าก็ตักบาตรทำบุญกันนะครับหรืออาจจะจัดอาหารคาวหวานไปทำบุญฟังเทศน์ที่วัดส่วนช่วงบ่ายก็ฟังพระธรรมเทศนาครับส่วนตอนกลางคืนจะนำดอกไม้ธูปเทียนไปที่วัดเพื่อที่จะเวียนเทียนรอบพระอุโบสถพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์นะครับ ถึงแม้ว่าการปฏิบัติตนในวันมาฆบูชาในฐานะพุทธศาสนิกชนจะเป็นไปตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับมีข้อมูลจากงานวิจัยแล้วก็โพลจากหลายสำนักนะครับที่ระบุว่าความใกล้ชิดของชาวพุทธกับวัดนั้นเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปครับก่อนที่จะไปดูงานวิจัยนะครับเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธอย่างชัดเจนครับเพราะว่าดูจากชาร์ตนี้ซึ่งรวบรวมโดยสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับเรามีคนที่นับถือศาสนาพุทธในประเทศมากถึง 94.6% ครับรองลงมาก็จะเป็นศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์แล้วก็ศาสนาอื่นๆรวมถึงกลุ่มคนที่ไม่ระบุศาสนาด้วยนะครับจากข้อมูลจะทำให้เห็นนะครับว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธแต่ว่าด้วยสังคมค่านิยมและวัฒนธรรมของคนไทยครับก็ทำให้การให้ความสำคัญกับศาสนานั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับทีมข่าวแตกประเด็นได้มีโอกาสไปพูดคุยกับพระเมธีธรรมาจารย์ครับซึ่งเป็นรองอธิการบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่
ว่าวันนี้เราอยู่ได้หากกฤษฎีกากำลังดูบท
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ
อยู่ว่า
ได้มีการรวบรวมครับเรื่องของงานวิจัยจากพระภิกษุนะครับรวมไปถึงจากนักศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งทำงานวิจัยกันในช่วงปี
ถ้าทาง ที่จริงธนาคารเอกชนทั่วไปเนี่ยนะ ก็ไม่น่าจะติดใจนะคือ กิจการทางศาสนา และทางศาสนาเราควรซึมไว้ในว่าวันนี้เราอยู่ได้หากกฤษฎีกากำลังดูบทอยู่ว่า
2549 จนถึง 2553 ในหัวข้อเรื่อง อุบาสกอุบาสิกาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับเรามาดูผลงานวิจัยกันสักนิดหนึ่งนะครับหัวข้อแรกก็คือเรื่องของการปฏิบัติตามแนวพระพุทธศาสนา
ถ้าทาง จริงธนาคารเอกชนทั่วไปเนี่ยนะ ก็ไม่น่าจะติดใจนะ
สิ่งที่พบนะครับนั่นก็คือหัวข้อแรกการสวดมนต์ไหว้พระ ปรากฏว่าชาวพุทธส่วนใหญ่ครับ 54.26% นะครับจะสวดมนต์ไหว้พระเป็นบางครั้งเท่านั้น ในขณะที่ 30.66% สวดมนต์เป็นประจำครับและ 15.09% ไม่เคยสวดมนต์เลยนะครับในขณะเดียวกันถ้ามาดูเรื่องของการทำบุญตักบาตรครับ ส่วนใหญ่แล้ว 45.26% จะทำเฉพาะในวันสำคัญนะครับ 25.49% ไม่เคยทำบุญตักบาตรเลย 18.73% ทำเมื่อมีโอกาส ในขณะที่ 10.22% เท่านั้นนะครับที่ถือว่าจะปฏิบัติหรือว่าใส่บาตรเป็นประจำครับอีกหัวข้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของศีลครับจากการทำวิจัยปรากฏว่าศีลข้อที่รักษาได้ยากที่สุดก็คือข้อแรกข้อที่1นะครับนั่นก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ 31.39% บอกว่ารักษาศีลข้อนี้ได้ยากครับในขณะเดียวกันศีลข้อ5ครับก็รักษายากเช่นกันเว้นจากการดื่มสุรา 28.47% นะครับสังคมไทยยังเป็นสังคมที่ดื่มสุรากันค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับจากข้อมูลทั้งหมดเราได้มีโอกาสพูดคุยกับพระเมธีธรรมจารย์เพิ่มเติมนะครับท่านก็บอกกับเราครับว่าตัวเลขของงานวิจัยนั้นสะท้อนให้เห็นนะครับถึงสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นสังคมที่เร่งรีบแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาสังคมที่รุนแรงตามมาครับ
ยิ่งสังคมสมัยใหม่เป็นสังคมไอทีสังคมบริโภค รู้สึกว่าวัดธรรมะกับชาวบ้านนี่ก็จะมีความห่างกันมากขึ้นทุกวัน คืออาตมาคิดว่าเวลานี้นะเรื่องสำคัญคือหนึ่งการจัดองค์กรทางพุทธศาสนาทำยังไงการเผยแผ่พุทธศาสนาจะไปถึงคนสมัยใหม่ คนยุคใหม่ได้มากยิ่งขึ้น อย่างที่สองเนี่ยประชาชนเองถ้าไม่นึกว่าวันนี้เราอยู่ได้ ด้วยคุณธรรมด้วยศีลธรรมด้วยจริยธรรมด้วยคุณงามความดีทางศาสนา สังคมก็จะอยู่กันไม่ได้
จากตัวเลขงานวิจัยเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าคนไทยเราตักบาตรกันค่อนข้างน้อยบางคนก็ไม่เคยตักบาตรเลยนะครับแตกประเด็นเลยลงพื้นที่ไปดูวิถีชาวพุทธครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในยุคปัจจุบันนี้นะครับสิ่งที่เราพบก็คือชาวพุทธเดี๋ยวนี้เวลาจะตักบาตรเนี่ยก็เลือกที่จะไปซื้ออาหารที่จัดเป็นชุดไว้เรียบร้อยแล้วอาหารคาวหวานนะครับและก็จะไปตักบาตรในจุดหรือว่าสถานที่ที่มีการเตรียมหรือว่าระบุไว้ว่าเป็นที่สำหรับการใส่บาตรนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ตลาดน้ำขวัญเรียมซึ่งอยู่ริมคลองแสนแสบนะครับที่นี่ก็มีการจัดสถานที่ให้เป็นการตักบาตรทางเรือด้วยติดตามได้จากสกู๊ปของคุณประพิมพันธ์บำรุงศิลป์ครับ
ภาพการใส่บาตรในทุกๆเช้าของพุทธศาสนิกชนอย่างสะท้อนให้เห็นศาสนาพุทธกับวิถีชีวิตของคนไทยที่ยังคงยึดหลักพระพุทธศาสนาและมีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ทีมข่าวแตกประเด็นลงพื้นที่ไปที่ย่านซอยนวลจันทร์ถนนรามอินทราพบว่าในช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเช้าถึงประมาณ 7 โมงครึ่งของทุกวัน จะเห็นภาพพระที่เดินบิณฑบาต และพุทธศาสนิกชนในละแวกนี้ที่ต่างทยอยเข้ามาใส่บาตร ผู้คนที่มาใส่บาตรส่วนใหญ่จะไม่ได้เตรียมสิ่งของที่ต้องการจะใส่บาตรมาด้วยแต่จะมาซื้อของใส่บาตรที่ร้านค้า ร้านค้านะคะก็จะเตรียมอาหารที่เห็นอยู่นี้นะคะ ที่เรียกว่าอาหารชุดนะคะ ที่มีข้าวกับข้าวขนมหวานและน้ำนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องการมาใส่บาตรตอนเช้าค่ะ ของใส่บาตรจะถูกจัดเป็นสำรับขายชุดละ 40 บาท นอกจากนี้ทางร้านค้าจะเตรียมชุดกรวดน้ำไว้สำหรับผู้ที่ใส่บาตรและต้องการจะกรวดน้ำเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลอีกด้วย แม่ค้ารายนี้บอกกับทีมข่าวแตกประเด็นว่า แม้เธอจะอำนวยความสะดวกให้การใส่บาตรง่ายมากขึ้น แต่ปัจจุบันต้องยอมรับว่าคนใส่บาตรน้อยลงกว่าสมัยก่อน และคนที่ใส่บาตรส่วนใหญ่จะเป็นคนกลุ่มเดิมๆ
สมัยก่อนอะคงเราเป็นแถวนะใส่เยอะดีใช่ไหมเดี๋ยวนี้อะคงไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ คิดยังไงคนใส่บาตรน้อยลงเพราะอะไรคะเท่าที่เราดู
พี่ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ พี่ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้แล้วแต่โรงคงอะนะใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแต่คงอะเขาอยากใส่ก็ใส่เขาไม่สักใส่เราไม่บังคับกับเขาใช่ไหมใช่
ค่ะ นายจีราศักดิ์สุวรรณน้อยบอกกับเราว่า เขาใส่บาตรเป็นประจำได้เพียง 2 ปี เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่มีเวลามากนัก
และการใส่บาตรนี่คือมันทำให้ เราใช้แบบ คือมีสติในการยึดเหนี่ยวฮะในการทำงานกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ขณะที่นายทรงพลธุระมนวงศ์ที่จะเตรียมอาหารแห้งมาจากบ้าน เพื่อใส่บาตรเป็นประจำทุกวันบอกกับเราว่า ความสุขที่ได้รับหลังการใส่บาตรเป็นความสุขทางใจ
ทุกๆอย่างเราไม่เห็นแต่เรามีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมข้างหน้าเราไม่เห็นเลยว่าเราทำบุญไปแล้วเราจะได้ไหมชาติหน้า
ค่ะ
ชาติหน้ามีจริงไหมเราไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ช่วงที่เราใส่เราจะมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนต้องการความสุข
ค่ะ ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้วิถีชีวิตรีบเร่งมากขึ้นทำให้หลายฝ่ายหันมาส่งเสริมให้คนเข้าวัดและใส่บาตรมากขึ้น อย่างที่เห็นเป็นการตักบาตรพระทางเรือ ที่ตลาดน้ำขวัญเรียมริมคลองแสนแสบ ได้จำลองวิถีชีวิตของคนสมัยก่อน ที่มีความผูกพันกับพระพุทธศาสนา ภาพที่เห็นจะมีพุทธศาสนิกชนรอตักบาตรริมน้ำสองฟากฝั่ง และพระสงฆ์จะลงเรือเพื่อรับบิณฑบาต คนที่มารอใส่บาตรกลุ่มนี้บอกกับเราว่า พวกเขาเดินทางมาใส่บาตรที่นี่เป็นครั้งแรก และยอมรับว่าพวกเขาไม่ได้ใส่บาตรบ่อยนัก แต่จะใส่บาตรในช่วงวันหยุดอย่างวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ครั้งแรกค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกมาที่นี่คะ
มันออกโฆษณาพี่ ก็เลยอยากมา
อยากมาลองแล้วปกติถ้าเราใส่บาตรเนี่ยเราใส่ไหมที่แบบใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยใส่บ้างไหม
ค่ะ ใช่ ก็บ้างค่ะ
ค่ะ แล้วแต่อะไรโอกาส
แล้วแต่ว่าง
คนเราทำงานมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็คิดแต่ว่าไม่มีเวลาทำบุญตักบาตรไม่มีเวลาจะทำ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้
ค่ะ
ก็เลยไม่คนส่วนน้อยที่จะทำกัน
อยากเชิญชวนให้เขามาทำบุญยังไงบ้าง
อย่าคิดแต่ว่าไม่มีเวลาหาเวลาว่าง
ค่ะ การกลับมาฟื้นฟูการตักบาตรพระทางน้ำในสถานที่ท่องเที่ยวใจกลางกรุงเทพมหานคร เป็นอีกวิธีที่ทำขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีการตักบาตรพระ และเป็นการเข้าถึงของพระพุทธศาสนา ที่จะทำให้คนไทยหันกลับมาให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนามากขึ้น ซึ่งผู้เกี่ยวข้องกำลังหาวิธีอื่นๆอีกมากมาย เพื่อดึงคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ ให้หันหน้าเข้าหาวัดเหมือนเช่นที่เคยเป็นมาในอดีต กฤษยูโซถ่ายภาพ ประพิมพันธ์บำรุงศิลป์รายงาน
ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะไปตักบาตรทางเรือนะครับก็ไปได้ที่ตลาดน้ำขวัญเรียมริมคลองแสนแสบนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 7:30 ถึง 8 โมงเช้าครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติบอกกับเรานะครับว่าการตักบาตรนั้นถือเป็นวัฒนธรรมประเพณี ส่วนการสวดมนต์นั้นถือเป็นการปฏิบัติธรรมครับแต่ปัจจุบันชาวพุทธบางส่วนนะครับถึงแม้จะสวดมนต์ได้แต่ไม่เข้าใจความหมายครับบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแต่ละบทที่สวดไปนั้นสวดไปเพื่ออะไรครับ
นั้นสวดมนต์เนี่ยเป็นพื้นฐานของการ ทำสมาธิที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นใครสวดมนต์ได้ยาวๆ ความมั่นคงในใจมันสูงเนี่ยพอเลิกสวดนั่งสมาธิปุ๊บใจมันซอฟ คนที่สวดมนต์ในใจมันจะร่มเย็นลงร่มเย็นลง แล้วเสร็จแล้วใจมันจะเกิดเมตตามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความรู้สึกว่าเราชาวพุทธต้องทำบุญใส่บาตร เป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณี นะครับน้อยคนที่จะเข้าถึงว่าใส่เพื่อความสบายใจ ใส่เพื่อความเป็นการให้แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแม้ว่าคนจะทำด้วยพิธีกรรมเนี่ยแต่เขารู้สึกว่าเขาปิติ เขามีความสุขที่เขาได้ทำ
คุณผู้ชมครับสำหรับงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานั้นนะครับก็จะเป็นงานที่เพื่อที่จะติดตามแล้วก็ประเมินผลครับให้คนไทยมีความใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นนั่นเองและทั้งหมดคือแตกประเด็นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือทีวี 360 องศาเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับ วันนี้เรามาตรวจสอบอากาศสัปดาห์นี้กันครับ